ครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้นะครับ ขาไฟเลี้ยงเนี่ยครับ ในซ็อกเก็ตตัวนี้เนี่ยก็จะเป็น สีเหลืองกับสีเหลืองนะครับนี่คือขาไฟเลี้ยงนะครับ ก็พยายามใส่ให้ถูก นะครับให้ถูก บวกลบด้วยนะครับเพราะว่ามันจริงๆแล้วรีเลย์มันไม่มีขั้วก็จริงแต่ว่า ในกรณีตัวนี้เนี่ยมันกำหนดขั้วมานะครับกำหนดมาโดยใช้ LED นะครับในการกำหนดขั้ว ครับ หมายความว่าถ้าใส่ผิดขั้วไอ้เครื่องมันก็ยังทำงานอยู่แต่ว่าแต่ LED ตัวนี้มันจะไม่ติดนะครับ มาดูกันนะครับ นะครับจะเสียบแน่นมากเลย โอ้ของใหม่ แน่นเอียด นี่นะครับ ก็คงจะหย่อนๆแอบๆไว้ตรงนี้เพราะว่าเครื่องนี้ UMINI นี่ครับ มันจำกัดพื้นที่มันจำกัดมากนะครับ ก็ได้แค่นี้นะครับ พื้นที่ในการ เก็บของ นะครับ ลองดูทีนี้ นะครับผมเสียบปลั๊กก่อน นะครับรีเลย์ทำงานแล้วแท็กแล้วนะ พอทำงานแล้วเนี่ยเห็นไหมครับ LED ก็จะติด นะครับ มันก็จะหน่วงนานหน่อยเพราะว่า เราเพิ่ม จำนวน capacitor ขึ้นไปนะครับเพิ่มความจุ capacitor นะครับ ถ้าต่อถูกขั้วมันนะครับถ้าต่อถูกขั้วมันก็จะสว่างให้นะครับรีเลย์รุ่นนี้นะครับ24 โวลต์ 100 แอมป์เขาบอกว่างั้นนะครับตามสเปคนะครับ ครับ แล้วก็มาถึงเครื่อง wel-d 300D นะครับ เราเปิดเครื่องขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วเราก็เช็คดู นี่ครับ ตั้ง DC โวลต์ไว้นะครับตรงนี้ DC โวลต์ไว้ที่ 50 โวลต์นะครับเพราะว่าไฟ 24 ที่เราจะเช็คนะครับ เราเช็คดูก่อนว่าขั้วไหนเป็นขั้วลบขั้วไหนเป็นขั้วบวกนะครับ ขั้วบวกน่าจะอยู่ทางนี้นะครับเพราะว่าดูจากสัญลักษณ์ของไดโอดแล้ว ทางนี้น่าจะเป็นขั้วบวก จริงๆด้วยนะครับ สัญลักษณ์ที่ขีดตรงนี้ตรงหัวไดโอดนี่ครับ นะครับ ถ้าขีดแล้วเนี่ย ในวงจรก็จะเป็น ข้างในวงจรก็จะเป็นขั้วบวกนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น ตรงนี้เป็นสะพานไฟที่ข้าม มาจาก หน้าคอนแทครีเลย์นะครับ ปิดเครื่อง เราจะทำการปลด เส้นสีดำตัวนี้ออกนะครับขา87เนี่ยนะครับ87สองขานี้เป็น87ทั้งสองขา นะครับมันก็จะไม่ มันก็จะเป็นขาเดียวกันถึงกันนะครับแต่ถ้าเป็น 87A ถ้าลงท้ายด้วย A เนี่ยสองขานี้จะถึงกัน ไม่งงนะครับ งงไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย เราป้องกัน รีเลย์ที่ เราซื้อมาผิดตัว หรือว่า อะไรเหตุผลหลายๆอย่างดีกว่านะครับเพื่อความสบายใจนะครับ เพื่อป้องกันความผิดพลาดนะครับอย่างตัวนี้ ถ้าเราใส่รีเลย์ตัวนี้ มันก็ใส่ได้เลยขาตัวนี้ก็ เหลือไว้ก็ได้ไม่ต้องต่อวงจรไหนนะครับแต่เราดีกว่าเพราะว่ามี4ขา นี่ครับ มีขา ที่เป็นสะพานไฟผ่าน contact relay แล้วก็ขาไฟเลี้ยง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยปลดตัวนี้ออกเลยดีกว่านะครับเผื่อเรา หลงลืมนะครับป้องกันความเสียหายนะครับปลดตัวนี้ออกดีกว่านะครับ วิธีการปลดก็ไม่ยากนะครับนี่ก็จะใช้ นี่นะครับตัวนี้มันมีช่องว่างอยู่เนาะแล้ว ก็จิ้มเข้าไปแล้วก็งัดนิดนึงนะครับแล้วก็ดึงออกมานะครับเนี่ย เรางัดตัวนี้นะครับ ให้มันหลบนะครับแล้วก็ดึงออกมาแค่นั้นเองนะครับ ครับก็เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับสำหรับการ modify นะครับ เครื่อง wel-d ใส่ socket relay แล้วนะครับนี่ครับเราเช็คดูว่าถูกขั้วไหมนะครับ ถูกขั้วครับก็ทำงานนะครับสะพานไฟก็ ต่อเรียบร้อยนะครับ สะพานไฟต่อเรียบร้อยขาเนี้ยนะครับ ครับสรุปให้คร่าวๆนะครับตู้เชื่อมที่ออกแบบดีๆ นะครับเนี่ย ดีๆเนี่ยมีอะไรบ้างที่เราจะต้องสังเกตนะครับ นี่แหละครับ เนี่ยผมจะชี้เป็นจุดๆไปนะครับ ตู้เชื่อมที่ออกแบบดีๆนะครับ IGBT นะครับ ต้อง กระแสสูงๆแล้วก็มีจำนวนหลายคู่ นะครับก็จะดีมากนะครับ Capacitor ก็จะมีเยอะหน่อยนะครับ อย่างเครื่องนี้มีให้ 4 ตัวนะครับ แต่ก็ค่าความจุแค่ 470 ไมโคร ซึ่งเราก็ modify ไปแล้วนะครับ เพิ่ม 1,200 ไมโคร 2 ตัว แล้วก็ของเดิมของมันนะครับ ก็รวมค่าเดิมๆแล้วมันก็เกือบๆ 4,000 นะครับ หรือ 4,000 ต้นๆนั่นแหละครับ นี่ครับ แล้วก็ไดโอด output นี่ก็เหมือนกันนะครับ นี่ไดโอด output ไม่ใช่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้คือไดโอด bridge ไดโอด input นะครับ ไดโอด input นี่ก็ควรจะหลายตัวนะครับ ขนานกันประมาณสัก 2 ตัวกำลังสวยนะครับ เพราะว่าภาค input เนี่ยจริงๆแล้วภาระมันไม่หนักเท่ากับภาค output นี่ครับ อย่างภาค output เนี่ยที่อยู่ใน sink นี่นะครับ ที่อยู่ใน sink นะครับ ก็ควรจะเป็นแอมป์สูงๆนะครับ แล้วก็มีหลายตัวหน่อยนะครับ เครื่องยี่ห้อดีๆนะครับ บางทีเราอาจจะเห็นแค่คู่ 2 คู่นะครับ แต่ว่าสเปคในตัวของมันก็อาจจะทนกระแสได้สูงนะครับ แล้วก็ตัวนี้นี่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นขดลวดเป็นคอยขาออกนะครับ ตัวนี้ยี่ห้อดีๆนะครับ ยี่ห้อที่ออกแบบดีๆหน่อยเขาจะมีขดลวดตัวนี้นะครับ ขดลวดตัวนี้เนี่ยบางยี่ห้อก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นคอยพันกับแกนอย่างเงี้ย แกนเทอร์ลอยแกนฟูไลท์อะไรพวกเนี้ยนะครับ แล้วก็จึงมาออกจากเนี้ยออกไป output นี่ครับ ซึ่งอย่างยี่ห้อนี้นะครับ อย่าง umini เนี่ยครับ umini นี่ก็เนี่ยจะเป็นอย่างนี้นี่เห็นไหมครับเนี่ยแต่ตัวนี้จะเป็นอลูมิเนียม แต่ก็ยังดีกว่าไม่ใส่นะครับ ถึงจะเป็นอลูมิเนียม แต่ก็ยังดีกว่าไม่ใส่นะครับ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นหม้อแปลงนี่ครับหม้อแปลงตัวนี้ใหญ่มากนะครับขดลวดที่พันนี่ก็เส้นใหญ่บักเอฟเลยนะครับ ซึ่งก็เหมือนกันนะครับตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ หม้อแปลงก็ใหญ่มากนี่ครับ ใหญ่จริงๆนะครับเนี่ยลูกใหญ่บักเอฟเลยนะครับ แล้วก็สวิตช์ขาเข้านะครับ สวิตช์ขาเข้าก็ควรจะเป็นเบรกเกอร์อย่างเงี้ยครับ อย่าง 2 เครื่องนี้ใส่แค่สวิตช์มานะครับ เราก็เปลี่ยน modify เป็นเบรกเกอร์นะครับ ซึ่งก็เข้าใจแล้วว่าส่วนหนึ่งก็ลดต้นทุน ส่วนหนึ่งก็ในด้านขาเข้าเนี่ยใส่สวิตช์เขาใส่มาประมาณสัก 25 แอมป์ 30 แอมป์ครับไม่เกินเนี่ยนะครับ แต่ว่าเรา modify ไป 63 แอมป์นะครับตัวนี้สำหรับเบรกเกอร์ขาเข้านะครับ ก็เข้าใจนะครับว่าเครื่องราคาที่เป็นรุ่นที่ประหยัดสำหรับเครื่องแบรนด์เนมนะครับ ก็จะให้มาประมาณนี้แล้วก็อย่างเงี้ย รีเลย์ก็ควรจะมี2ตัวนะครับ สำหรับเครื่อง ยี่ห้อที่เขาออกแบบดีๆนะครับ แล้วก็นี่ครับ สะพานไฟนะครับ ตัวนี้เป็นทองเหลือง นะครับ ทองเหลือง ก็ได้ครับก็ได้แต่ว่า ระยะทางมันสั้นนะครับระยะทางมันสั้นซึ่งมีข้อดีมากนะครับระยะทางสั้นนะครับ สามารถที่จะลดต้นทุนแล้วก็ใช้อุปกรณ์ดีๆมาใส่ก็ได้ครับถ้าเป็นทองแดงได้ก็ยิ่งดีนะครับ แต่กับทองเหลืองก็คงไม่ต่างกันมากมายนะครับ เพราะว่า นี่เลยนะครับ ถ้าพูดถึง สะพานไฟตรงนี้ นะครับนี่เลย ยี่ห้อนี้ ผมชอบมากเลยในการออกแบบนะครับสะพานไฟ นะครับ นี่ครับเห็นไหมฮะ นี่ครับ ใช้ตัวนี้เลยนะครับ ตัวทองเหลืองของเขานะครับที่เป็นขั้วเนี่ย ผ่าซีกมาผูกข้างนี้แล้วก็ขัน ยึดกับตัวนี้เลยนะครับโอ้โหแบบสุดๆไปเลยนะครับ เยี่ยมมากนะครับไอเดียในการออกแบบเยี่ยมมากนะครับยอมรับเลยตัวนี้ อ้าวก็เป็นนั้นว่านะครับก็สรุปให้ฟังคร่าวๆประมาณนี้นะครับว่า ตู้เชื่อมนะครับ ถ้าเราจะตัดสินใจนะครับ ที่จะ ใช้ของจีนราคาถูกๆซื้อมาแล้วก็ modify เอา หรือว่าจะ กัดฟันเพิ่มงบขึ้นไปอีก นะครับสักเท่าตัวหนึ่งนะครับ อย่าลืมนะครับว่าเครื่องพวกนี้เนี่ยซื้อเครื่องจีนๆได้ประมาณสัก3เครื่องนะครับก็อยู่ที่เราจะตัดสินใจนะครับอยู่ที่เราจะตัดสินใจแต่ถ้าเรามีทุนหน่อยนะครับตัดสินใจยี่ห้อที่ ออกแบบดีๆหน่อยก็พวกนี้ก็น่าสนนะฮะครับลองเทส ตู้ umini 250เด้อครับ เปิดเครื่อง อันนี้เราจะตั้งไฟไว้ที่138นะครับ ตั้งกระแสไว้ที่138กับลวดเบอร์ นี่ครับ ลวดเบอร์ใหญ่ตัวนี้นะครับ 3.2 มิล นะ โอ้เชื่อมนิ่มครับ ไฟแรงมาก ไฟแรงมาก นะครับไฟแรงพุยพุ่งเลยนะครับนิ่ม โอ้โห ครับ ครับตอนนี้ก็ มาถึงคิวของ wel-d 300นะครับ เปิดเครื่อง เราจะปรับไฟไว้ ประมาณเท่าไหร่ เมื่อกี้เครื่อง umini 138นะครับ สักประมาณนี้ครับ อันนี้ไม่มีตัวเลขบอกนะครับ ประมาณนี้แหละครับ ปรับไปสักครึ่งๆเนาะระหว่าง130กับ170ก็ประมาณนี้แหละครับเกือบครึ่ง อ่ะมาลอง test จะลวดเบอร์ใหญ่ ตัวนี้เบอร์นี้นะครับ 3.2 โอ้ อันนี้ก็แรงมหาโหดเลย โอ้ แรงนะครับแบบโอ้โหแบบ นิ่มนะครับ โอ้ สุดยอด ดู ปาดโถ อีพ่ออีแม่ โอ้โหนะครับ